สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lloyd Style นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ patch ใหม่ล่าสุด 2.0A ของเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งเนื้อหาใจความหลักๆของ patch นี้คือการ nerf แล้วก็ nerf นะครับ แถมเมต้าตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นมากมายหลังจากการมาของเหล่าแชมเปี้ยนยอร์โดนั่นเอง ดังนั้นในวันนี้ผมจะมาอัปเดตเมต้า 2.0A และแชมเปี้ยน tier list ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับผม อธิบายเมตาตอนนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ ปัจจุบันเราอยู่ใน patch 2.0A ซึ่งได้มีการ nerf แชมเปี้ยนที่โดดเด่นทั้งหมดจาก patch ก่อนๆนะครับ โดยเฉพาะอีฟลินนะครับ และที่สำคัญคือการปิดตำนานไอเทมสุดโกงอย่าง Guardian Angel โดน nerf เรียบร้อยแล้วครับปัจจุบัน โดยการเพิ่มราคาให้แพงขึ้นจาก 2,800 กลายเป็น 3,100 ลดพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม cooldown ในการฟื้นคืนชีพนะครับทำให้หลังจากนี้นะครับแทบจะไม่มีแล้วนะครับ การที่แชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวออก Guardian Angel ชิ้นแรกมาไฟมังกรอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้ว ส่วนรายละเอียดทั้งหมดในการอัปเดต patch จากผมจะอยู่ในแฟนเพจ Lloyd Style ทาง Facebook นะครับสำหรับใครที่สนใจและใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ และที่สำคัญกดไลค์ให้ด้วยนะครับ <laughs> สรุปสั้นๆของเมตานี้เลยนะครับ แบบอธิบายง่ายๆเลยก็คือการเข้ามาของ Kennen เนี่ยมันทำให้รูปเกมและเมตาของ League of Legends Wild Rift เปลี่ยนแทบจะทั้งหมดเลย ตอนนี้ Kennen กลายเป็นตัวที่โหดที่สุดใน teamfight นะครับ และเป็นจุดศูนย์กลางในการกำหนดชัยชนะของเกม ดังนั้นพวก tier หรือวิธีการเล่นเนี่ยจะหมุนรอบตัว Kennen ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่มี Kennen มาและตัวเกมของ League of Legends ตอนนี้ยังไม่มีระบบแบนนั่นเองทำให้ teamfight ฝั่งที่ไม่มี Kennen เนี่ยมักจะเสียเปรียบใช่ไหมใน rank ที่เราเจอกันทุกๆวัน ดังนั้นเราต้องการตัวขัด Kennen นะครับ เช่นกากัสแจนน่าลีอาริสตา อะไรพวกนี้ที่ทำให้ Kennen เข้า fight ยากๆ หรือว่าเข้ามาแล้วโดนผลักออกนั่นเอง แชมเปี้ยนตัวพวกนี้นะครับ มันจะทำให้ Kennen เล่นยากมาก และด้วยการที่ไม่มี Guardian Angel เนี่ย เอ้ยมันมีอยู่แต่ว่ามันถูก nerf ไปทำให้เราเล่นแบบเสี่ยงล้มลุกคลุกคลานแบบเอาตัวเข้าไปจูบไม่ได้แล้ว ดังนั้น Kennen มันเลยเป็นตัวที่แบบโหดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Tier S ที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่านะครับ Tier S ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวแชมเปี้ยนที่ OP หรือว่าเก่งด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ และยังได้อิทธิพลจากการอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับทำให้โดดเด่นมากๆในการ pick เป็น pick แรก ๆ เลย และยิ่งมีแชมเปี้ยนพวกนี้เยอะๆนะครับ ในทีมก็จะสามารถชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ solo lane กันก่อนเลยดีกว่านะ เรามาดู Tier S Solo Lane กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยพระเอกประจำเมตานี้ครับ Kennen นั่นเอง Kennen เป็นตัวที่ยืนเลนค่อนข้างจะดีนะครับ เนื่องจากเป็นตัวตีไกลและมี skill ชง stun นะครับ สามารถวิ่งหนีได้นะครับด้วย skill 3เวลา jungle อีกฝ่ายมา gank อะไรเงี้ย แต่จุดเด่นจริงๆของเขาคือ teamfight ครับ เวลาที่มีเขาอยู่ใน teamfight ณ ปัจจุบันเนี่ยคือโหดมากนะครับ เวลามี ulti มีแฟลชเข้าไป object ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมังกรบารอนอะไรเงี้ย ถ้ามีเขาอยู่จะเพิ่มโอกาสชนะได้แบบเยอะมากครับผม ตัวต่อไปครับโอลาฟโอลาฟเป็นตัวที่อยู่มานานและไม่มีการ nerf อะไรเลยนะครับ เนื่องจากที่มี Kennen อย่างเงี้ยตัวของเขานิยม pick มาก เพราะว่าสามารถ solo queue Kennen ได้แบบง่ายได้ ด้วยการเปิด Ragnarok ไล่ตีเลยครับ อีกฝ่ายแฟลชเราแฟลชตาม อีกฝ่ายไปไหนเราไปตามอะไรเงี้ย Kennen จะเล่นยากมากๆ ด้วยการประกบติดนะครับ ตัวต่อไปครับอาคาริ เก่งมากๆในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีตัวสู้เขานั่นเอง คือ skill ของเขาแรงมากๆ และตอนเวล 5 เนี่ยแทบจะการันตี solo queue เลยนะครับ ถ้าเล่นช่ำๆหน่อย ตัวต่อไปครับ กากัตกากัตปัจจุบันเนี่ยโดน nerf ไปนะครับ nerf damage ไปนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าCC ของเขาเนี่ยก็ยังสำคัญอยู่ดีเวลาเลือกมาเพื่อนก็อุ่นใจแล้วอะ <laughs> jungle มี 3 ตัวนะ ก็มีลีซิน มีวายมีวูคองนะครับที่ผมให้ คือลีซินเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ เนื่องจากโดน nerf ระยะ skill 1 หรือว่า Sonic Wave มานะครับทำให้ระยะการแปะอาจจะแปลกๆไปนิดนึง แต่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ตัวต่อไป Y ครับตัว Y ตัวนี้นี่เก่งแบบมีเงื่อนไขนะ คือของเขาเนี่ยเก่งมากนะในทุกช่วงจังหวะ แต่อย่าพยายามให้อีกฝ่ายนำเขานะครับ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายนำเขาเนี่ย Y มันจะพังแบบไม่รู้ตัว มันจะตามไม่ทันอ่ะ ใครที่อยากรู้ว่า Y เล่นไงก็สามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้นะ ตัวต่อไปครับวูคองวูคองปัจจุบันโดน nerf skill 2 ไปนะครับ ตัวปลอมอาจจะเบาหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นครับ คือตัวของเขาแรงมากๆครับ และยิ่งมีแบบตัวปลอมเนี่ยสามารถสลัด skill ต่างๆ ได้เวลาอีกฝ่าย skill มาเราสามารถใช้ตัวปลอมเอาไปบล็อกไปหลอกอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มี ulti ที่สามารถทำ CC ให้เพื่อนได้แบบเวอร์วังอลังการมากครับ ด้วยหมุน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 ของเขานะ ร่างปลอมก็หมุนได้นะอย่าลืม Tier S Mid Lane ต่อไปเลยแล้วกันครับ Kennen ครับก็ Kennen ก็อย่างที่ผมพูดไป ก็ตามนั้นเลยครับ แต่ว่าพอมา mid lane เนี่ยอาจจะเติมเกมได้ง่ายกว่า แต่ว่าอยู่เลนยากกว่านะ เพราะว่า mid lane มันมีตัวกดอย่างโอเลนาอะไรอย่างนี้อยู่ก็น่ากลัวครับน่ากลัวก็ต้องยืนให้ดีๆหน่อย แล้วก็ตัวต่อไปอาคาริอาคาริก็คล้ายๆกับ solo lane เหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะโดน gank มากขึ้น แต่เนื่องจากตัว mid lane เนี่ยมันมีตัวบางๆเยอะนะครับอาคาริก็อาจจะ solo queue ได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน ตัวต่อไปครับโอเรนาโอเรนานี่เก่งมากนะฮะ คือตัวนี้เก่งตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลยครับ คือต้นเกมเราต้องพยายาม safe หน่อยอาจจะปิด damage ไม่ได้แต่ตอดในเลนค่อนข้างจะดีมากนะครับ สามารถสร้างแรงกดดันได้โดยการตอดไปเรื่อยๆหน้าป้อมนะครับ แล้วก็มีเกราะคอย save เวลาที่อีฝ่าย skill มา skill มาปุ๊บเราเกาะแล้วก็ตีไล่ตีไล่ตีมันแรงมากครับ และในช่วง late ออกหน้ากากเรียนดี้นะครับ เราก็จะแรงมากๆครับ มีลาวาดอนมีอะไรอย่างเงี้ยรวบทีเดียวนี่สามารถชนะ fight ได้เลย ตัวของเขาเลยมาเป็น Tier S นะครับ แล้วมาตัวต่อไปครับกากัสกากัสเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการแบบ burst ทีเดียวทีเดียวตายแบบนั้นไม่มีแล้วนะ แต่ตอนนี้คือจะเป็นแบบCC ให้เพื่อนมากกว่า คอย สร้างจังหวะให้เพื่อนแล้วก็ สามารถยืนเลนได้แบบแข็งเหมือนเดิมนะครับ เรามาดู ADC ดีกว่า อันนี้เป็นตำแหน่งถนัดผมเลย ตัวแรกเลยผมให้เป็นไคสะนะครับ ไคสะเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆใน patch นี้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ออก GA ชิ้นแรกเหมือนตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าออกมาเนี่ย damage จะไม่ค่อยมี เขาออกเป็น Ruined King Runaan Hurricane แล้วก็ IE ได้เลยนะครับ ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก patch นี้เหมือนกันที่ GA โดน nerf ไปนะครับ เก่งพอสมควรครับ ใครที่ชอบเล่นตัวนี้ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ ตัวต่อไปเดรเวนเดรเวนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ คือชนะ ADC แทบจะทุกตัวในปัจจุบัน แต่เงื่อนไขของเขาเยอะไปหน่อยครับ คือเพื่อนต้องมา gank ให้เขาครับ แล้วก็เพื่อนต้อง protect เขาดีๆ และตัวของเดเวนเองก็ต้องเล่นให้ช่ำอยู่เหมือนกัน จะเป็นตัวที่เก่งมากๆใน meta นี้ครับ ตัวต่อไปมิดฟอร์จูนมิดฟอร์จูนโดน nerf skill 1ไปทำให้เบาลงนะครับ skill 2ก็โดน nerf ไปนะครับ แล้วก็โดน nerf หนักๆเลยคือ Guardian Angel ปกติหลายๆ คนจะออกเป็นชิ้นแรกเลย แล้วก็ไป fight มังกรอะไรเงี้ย แต่แบบนั้นไม่มีแล้วนะ แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่ ผมว่าเล่นได้อยู่ด้วยการออก damage ไปเลยนะครับ ตัวของเขาจุดเด่นจริงๆ ก็คือการคุมเลน แล้วก็การเติมเกมนะครับ เป็นตัวที่เติมเกมได้ไวที่สุดใน ADC แล้วนะผมว่า ต่อมา Support Tier S นะครับลูลูโหตัวนี้นี่เป็นการมาที่น่ากลัวมากนะครับ คือมีเขาอยู่ในเกมเนี่ย late game ค่อนข้างจะการันตีชนะได้เลยนะ ด้วยการ buff ของเขาเนี่ยมันเวอร์วังอลังการมากๆครับ คือมีตัวอย่างเรียกว่าอะไรเอา ADC แล้วกันมองภาพง่ายดี อย่างเดรเวนอย่างเงี้ยเกิดเล่นโหดๆหน่อยนะ เราแค่กดเกราะเข้าไปให้เดรเวนไล่ตีเลยฮะ หรือว่าไคสาก็ได้ อีกฝ่ายเข้ามาเราใส่เกราะให้ไคสาแล้วก็ไคสายิงตึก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 แป๊บเดียว หรือว่าจะ buff ให้ jungle ก็ได้นะอย่างซินชาวเชเวน่าอะไรอย่างเงี้ยวายลีซินได้หมด มัน buff ตัวที่แบบเข้าๆโกงมากครับตอนนี้ และมาตัวต่อไปครับอลิสตาอลิสตาเนี่ย อาจจะเล่นยากขึ้นแต่ มีประโยชน์มากๆใน meta นี้นะครับ เพราะว่า Kennen หรือว่าลีซินวายอะไรเงี้ยโดนอลิสตากันหมดนะครับ ถ้าเล่นดีๆเนี่ยสามารถสร้างจังหวะให้เพื่อนได้แบบ ง่ายมากแล้วก็ทำให้ทีมชนะง่าย เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยนับเป็นแท้งตัวหนึ่งเลยครับ เรามาดู Tier A กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็จะเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นได้ดีและมีประโยชน์กับทีมมากๆนะครับ แต่ด้วยตัวตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่เก่งเท่า Tier S นะครับ หรือว่าบางตัวอาจจะเก่งเท่า แต่ติดเงื่อนไขอาจจะเล่นยากไปหน่อย อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเกมนั้นเกมนี้นะครับ แต่ที่สำคัญคือ Tier A ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยแย่งกัน First Pick นั่นเอง Tier A Solo Lane ตัวแรกนะครับ คามิล คามิลเป็นตัวที่ยืนเลนค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับ เวลาที่อีกฝ่ายเข้ามาอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ passive สวนได้เลย เพราะว่ามันสามารถบล็อก damage ให้เราได้นั่นเอง แล้วก็เวลา jungle มา gank เราก็สามารถชงจังหวะให้เพื่อนโดยการ sling เข้ากด ulti อะไรแบบนั้นนะครับ เรียกได้ว่าบังคับตายเลยฮะ จะแฟลตออกก็แฟลตไม่ได้นะครับ <laughs> น่ารำคาญสุดๆ ตัวต่อไปครับฟิโอรานะครับฟิโอราเป็นตัวที่ตอดในเลนค่อนข้างจะดีมาก จังหวะหลายๆ จังหวะเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าถ้าคนเล่นชำนาญแล้วตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวเก่งมากๆนะครับ แล้วก็สามารถบังคับให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่เล่น teamfight ได้ด้วยนะ อย่างเช่น อีกฝ่ายเป็น Kennen อย่างเงี้ย Kennen อยาก fight object มังกร ฟิโอล่าสามารถดันไปสูงๆเลยครับ เพื่อที่จะสร้างแรงกดดันให้เพื่อนนะครับ เวลาที่ โดนดันสูงอย่างเงี้ย คือเขาต้องกลับมากันครับ ถ้าเขากลับมากันปุ๊บ teamfight อาจจะแบบมั่วๆอะไรอย่างงี้ได้เลยครับ แล้วฟิโอล่าก็ไปแจมเก็บตก teamfight เอา ประมาณนั้นครับ ตัวต่อไปเดเลียสนะครับเดเลียสเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ว่าต้อง counter pick เดเลียสจะชนะพวกตัวที่ ตีใกล้เกือบทั้งหมดเลย อย่างเช่นคามิล อย่างเช่นมอร์ไฟอะไรแบบนี้นะครับ ตัวเดเลียสจะเก่งมากๆ เดินเข้าไปสามารถ cheese play ได้ เช่นเวล1เดินเข้าพุ่มไปดักตี5 stack อะไรเงี้ยทำให้อีกฝ่ายเล่นยากครับ ตัวต่อมามอร์ไฟมอร์ไฟเป็นตัวที่เก่งมากๆ แต่มีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในการเล่นของเขาก็คือทีมต้องดีหน่อย เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถสร้างจังหวะให้ได้ แต่ถ้าทีมคุณแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเปิดไปแล้วเพื่อนไม่ตามอะไรเงี้ยมันก็เท่านั้นนะครับตัวนี้ แต่เป็นโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวที่แบบเก่งมากครับตัวหนึ่ง jungle ครับชัยวาน่าชัยวาน่าเนี่ยล่าสุดถูก nerf มาค่อนข้างจะหนักนะครับ โดน nerf มังกรน้ำกับมังกรดินมานะครับ ต่อให้ได้มาก็จะไม่โหดเหมือนเก่า แต่ถ้าได้มังกรนะครับก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิม <laughs> แปลกไหมถึงโดน nerf มาแต่ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือต้องได้มังกรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้มังกรก็จะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นั่นเอง ตัวต่อมา jungle ซินชาว ซินชาวตัวนี้เนี่ยแทบจะขึ้น Tier S ได้เลยนะ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยมีแต่ skill เข้าไม่มี skill ออกนะครับ ตัวนี้เลยขึ้น Tier S ไม่ได้ แล้วก็มาอยู่ใน meta ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบ meta ที่ jungle ต้องเล่นเกมไวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกมช้าเมื่อไหร่เนี่ยตัวที่ teamfight โหดกว่ามักจะชนะเสมอ ซินเชามันเลยมาใน meta นี้ได้อยู่นะครับ เล่นได้ครับ meta นี้ ตัวต่อไป mid lane นะครับ คือออเรเลียนโซ ออเรเลียนโซเป็นตัวที่เฉพาะบุคคลนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีเทคนิค เฉพาะตัวค่อนข้างจะเยอะ ต้องศึกษาเยอะๆว่า เอ้ย ปั้นบอลมุมนั้นมุมนี้ยังไง ข้ามคือตรงนี้ ulti มุมนั้นมุมนี้อะไรแบบนี้ ต้องศึกษาเยอะๆ แต่เป็นตัวที่เก่งมากๆ ถ้าเล่นเป็นครับ ตัวต่อไปอาริครับ อาริสามารถเคลียร์ minion ได้แบบไวมากๆนะครับ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ แต่จุดอ่อนของเขาก็คือเวลาที่ jungle พังเนี่ย ตัวเขาก็พังด้วย solo queue ใน Wild Rift ของอาริเนี่ยค่อนข้างจะยากมากครับ เป็นไป น้อยมากเลยแบบน้อยมากเลย ส่วนใหญ่จะเน้นแบบเปิดจังหวะให้ jungle แล้วก็ jungle เข้าไปอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ ตัวต่อมา Corki โอ้โห ตัวนี้มาเป็นตัวใหม่เลยนะครับ Corki เก่งมากๆในช่วง late game นะครับ แต่ในช่วงต้นเกมนี่เรียกได้ว่าแทบจะช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลย อย่างเช่น jungle กำลังจะบวกกับอีกฝ่ายนะครับ mid lane อีกฝ่ายเดินมาแล้ว แต่ว่า Corki เดินตามไปก็แบบช่วยอะไรมากไม่ได้ คือ damage ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ในช่วง late game ต้องบอกเลยนะว่าเป็น mid lane ที่เก่งสุดๆครับ แนะนำเลยครับ ถ้าใครที่ชอบสาย late game ยืนฟาร์มเฉยๆตัวนี้โหดมาก ADC นะครับก็เหลือพี่เขาคนเดียวเลยคือพี่จินนั่นเอง คือจินหลายๆ patch ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดเลยใช่ไหมครับ เวลาที่แบบมี GA เอา GA ปุ๊บ เรียกได้ว่าเอาปืนตบหน้าเลยดีกว่าไม่ยิงแล้ว เอาปืนตบหน้าเลยครับ แต่ว่าเนื่องจากที่โดน nerf damage ในช่วง late game ไป โดน nerf GA นะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยอ่อนลงเยอะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ สามารถดันเลนได้โหดเหมือนเดิม แล้วก็เติมเกมจากไกลๆได้เหมือนเดิมครับ Support ครับ มาตัวแรกเลยโซน่า โซน่าเนี่ยโหดนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ โซน่าเป็นตัวที่เก่งมากๆ ถ้าได้ยืนเลนแบบ passive อะยืนฟาร์มอะ ที่ไม่ใช่เจออลิสตาอะไรอย่างเงี้ยนะ เจอแบบลูลู เจอแบบเจนน่า เจอแบบบรอมอะไรเงี้ย โซน่าสามารถช่วย ADC ต่อในเลนได้ และใน patch เนี้ยถ้าได้คู่กับ MF หรือว่า Draven นะครับ ก็จะสามารถกดเลนได้แบบยับมากๆนะครับ แล้วก็ulti แรง ไปลองเล่นกันได้ ตัวต่อไปครับเจนน่า เจนน่าโดดเด่นที่สุดก็คือการผลักครับของ meta นี้ เวลาที่เจอตัวอีกฝ่ายเข้ามาอย่างเช่น Vi อย่างเช่นลีซิน อย่างเช่น Kennen อะไรเงี้ย สามารถสกัดตัวพวกนี้ได้ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยแทบจะไม่มี damage เลยนะครับ แต่ก็ต้องอาศัยความช่ำนิดนึง ตัวต่อไปครับบรอม บรอมเนี่ยที่ผมไม่ให้ขึ้น TS เพราะว่าถ้าทีมของคุณแบบไม่ดีอ่ะตัวนี้ไม่สามารถจะแบกเกมได้เลยนะ แต่เป็นตัวหนึ่งที่passive น่าจะเป็นตัวที่มีประโยชน์ที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับ <laughs> เพราะว่าแค่แปะ stack หนึ่งเนี่ยแล้วให้เพื่อนตีตัวนั้นเนี่ยมันก็ชงจังหวะให้เพื่อนได้แล้ว มันแบบเป็นตัวเปิดจังหวะง่ายมาก ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าข้อเสียอย่างเดียวก็คือเวลาถ้าทีมอ่อนอ่ะก็แพ้เลยครับตัวนี้ ก่อนจบคลิปนะครับ เรามาปิดท้ายด้วยตัวยอดแย่ประจำเมตานี้เช่นเคยนะครับสำหรับรางวัลในเมตานี้ ไม่ต้องลุ้นเลยครับ เพราะว่ายังไม่มีการ buff ให้เขาเลยครับ ขอยกให้ทรินเดเมียเช่นเคย รับไปเลยครับ 3 สมัยซ้อนจาก Lloyd Style และยังไม่จบนะครับ เพราะว่าคราวนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เขามีเพื่อนใหม่ครับ เพื่อนใหม่คือใครรู้ไหมฮะ นั่นก็คือ Tristana นั่นเองแชมเปี้ยนใหม่ชาวยอโดที่เพิ่งเข้าเกมมาร้อนๆเลยร้อนๆเลยทำหัวผมร้อนเลยเล่นไปไม่เคยชนะเลยตัวนี้ แล้วก็ทำผมแบบใจสลายนะครับ ด้วย damage อันเบาหยองนะครับ แทนที่จะโหดครับ ด้วยดีกรี 1-1 carry ชนะทุกตัวจากปกตินะ แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้โดดใส่ carry ตัวไหนเรียกได้ว่าตายเองครับ <laughs> ต่อให้ได้ full combo นะครับ ก็ไม่ตายครับอีกฝ่ายแต่ว่าเราโดนสวนทีเดียวเราตายเลยฮะ เรียกได้ว่าเป็นน้องเบาหยองของช่องเราเลยครับ แล้วก็คู่ไปกับพี่ทรินเดเมียเลยฮะเจ้าเก่าสำหรับรางวัลตัวยอดแย่ประจำเมตานะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต Tier List ใน Patch 2.0A นะครับในช่อง Lloyd Style ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมผมเองก็จะรีบอัปเดตให้ไวที่สุดในช่อง Lloyd Style เนี่ยแหละครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ ส่วนตัวผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ